โมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยณโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะทาพุทธโมนะ ณมะพะทะพุทธธงธรรมังสังคังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีญาณบารมีชานบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบาร,รมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะ